สวัสดีครับพบกับผมณดลอีซูซุสาขาสะพานสี่นะครับ วันนี้เนี่ยผมมีข่าวดีและก็มีรถนะครับที่อยากจะนำเสนอนะครับเป็นรถที่ลูกค้าเนี่ยมีความนิยมค่อนข้างสูงเลยนะครับเป็นรุ่น V-Cross นะครับสี่ประตูยกสูงสีขาวมุกนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเรามีกิจกรรมพิเศษรวมถึงโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับ นี่นะครับจะเป็นรถ V-Cross สี่ประตู ยกสูงนะครับสีขาวมุกนั่นเองนะครับ มีความนิยมค่อนข้างสูงมากเลยนะครับก็คือว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ ลูกค้าเนี่ยชอบในเรื่องของการขับขี่แบบ ลุยนะครับ เสริมนะครับเป็นชุดแบบเข้าแคมป์อะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ย ออมองเห็นว่ารถคันนี้เนี่ย เป็นรถที่ คุณภาพนะครับแล้วก็ตัว รถเนี่ยมันคุ้มราคามากๆเลยนะครับแล้วก็ มี หลายท่านนะครับบอกผมว่า รถอีซูซุเนี่ยเรามีเรื่องของการดูแลหลังการขายนะครับแบบไหนบ้างนะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยมีความคุ้มค่ามากๆเลยเรื่องของการดูแลหลังการขายนะครับเดี๋ยวว่าไงนะครับผมจะพามาดูภายในรถนะครับอ่า ตัวรถนะครับภายในนะครับก็จะมี จุดนะครับที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับเราจะมีเรื่องของพวงมาลัยนะครับสี นะครับเป็นสีน้ำตาลลมนะครับสวยๆแบบนี้เลยรวมถึงเบาะด้วยนะครับเบาะภายในนะครับเป็นสี คาดน้ำตาลนั่นเองนะครับภายในเนี่ยจะมี บริเวณรอบประตูนะครับก็จะมีเส้นนะครับต่างๆนะครับสวยมากๆเลยนะครับจะดูแบบออกแนวดุดุดันนิดนึงนะครับขับสนุกด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เนี่ย รถจะเป็นหกสปีดนะครับอ่าส่วนหน้าจอก็จะเป็น จอเก้านิ้วนะครับมีพร้อมนะครับรองรับ ภายในนะครับจะดูแบบว่าสวยนะครับโดดเด่นมากลูกค้าชอบนะครับในเวลาที่ได้เข้ามานั่งภายในของตัวรถนะครับรวมถึงเรามี ตัว เบาะไฟฟ้านะครับอ่าตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้า ลูกค้าสามารถเข้ามาดูนะครับที่โชว์รูมเราได้นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ เราก็จะมีไฟนะฮะนี่เป็นไฟที่นิยมมากๆนะครับ ก็คือ ไฟตัวนี้เนี่ยเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ เวลาเราเบรกนะครับ มันก็จะขึ้นไฟโชว์สวยมากๆเลยนะครับ รถคันนี้เนี่ยมีความโดดเด่น นะครับในการที่ใช้งานนะครับ สังเกตนะครับ ตัว วีครอส นะครับจะมีแหลกหลังคา นะครับ ด้านบนนะครับเป็นสีดำนะครับ รวมถึง ตัวซุ้มล้อนะครับ จะตัดกันสวยมากๆเลยระหว่างสี ขาวแล้วก็สีดำนะครับ ตัวนี้ จะดูแบบเข้มนะครับ คมมากๆเลยนะครับ ลูกค้าชอบมากๆนะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ ผมเองนะครับ เคสนี้นะครับของเรานะครับมีการจัดโปรโมชั่นนะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ย สามารถใช้เงินออกรถนะครับ ในราคาพิเศษได้เลยนะครับ ก็คือตัวนี้เราจัดโปรนะครับ ใช้เงินออกรถ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท นะครับ ผมย้ำอีกทีนะครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งลูกค้านี่ขับกลับบ้านได้เลยนะครับ เงื่อนไขตัวนี้เนี่ยเป็นเงื่อนไขที่ ประวัติลูกค้าดีด้วยนะครับ แล้วก็เป็นแคมเปญที่ทางอีซูซุสาขาสะพานสี่จัดขึ้นด้วยนะครับ ถ้ายังไงสนใจนะครับ ลองเข้ามาดูรถนะครับ ที่อีซูซุสาขาสะพานสี่ปลวกแดงระยองนะครับ ผมเองณดลนะครับ ก็ดูแลในโชว์รูมอยู่แล้วนะครับ สงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมก่อนที่จะเข้ามาโชว์รูมก็ทักมาสอบถามผมก่อนได้นะครับ โอเค วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ถ้ามีรถ แคมเปญหรือโปรโมชั่นรถรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับนำเสนออีกต่อคลิปต่อๆไปนะครับนะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ